สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องปันรักปันสุขนะคะวันนี้เรามาเจอกันกับ เจ้านกหงส์หยกนะคะวันนี้เรามาดูคุณแม่เมื่อวานเราถ้าใครดูคลิปนะคะก็จะเป็นคลิปของ เจ้าทวิตตี้นะคะที่เป็นนกเชื่องอันนี้แม่ของเขาและน้องๆของเขาที่ออกมาหลังจาก เจ้าทวิตตี้นะคะออกมาก่อนนะคอกแรกอันนี้คอกที่2ของเขานะคะ ก็ แม่เขาจะเป็นสีฟ้านะแต่ลูกๆของเขาจะเหมือนพ่อของเขานะคะพ่อของเขาจะเป็นตาแดงแล้วก็เป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ แม่ตาเขียวแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแม่เขานะคะมาดูลูกๆของเขาทั้ง4ตัวนะคะว่ามีไซส์ไหนบ้างนะตัวใหญ่สุดจนถึงตัวเล็กสุดนะคะ นี่นะเป็น หงส์หยกนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ตัวนี้พี่ ตัวพี่ใหญ่อยู่ไหน ดู เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะอุ๊ยเขาอึแล้วอ้วเดี๋ยวก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวใหญ่สุดนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นใหญ่สุดนะคะ เหลืองตาแดงนะเหมือนพ่อเขาเป๊ะเลยนะคะ เป็น ตัวนี้ก็เหมือนกันแฝดนะคะแฝดคู่นี้ ตาแดงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคอกนี้นะคะก็ เดี๋ยวพี่จุ๊บนะคะก็จะเอาไปเลี้ยงให้เชื่องทั้งหมดเลยทั้ง4ตัวนี่มี ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเล็กสุดนะคือถ้าเขาแข็งแรงนะคะยังไงเขาก็รอดนะคะแม่เขาดูจากท้องตุยๆเห็นท้องไหม นี่คือ แม่เขาป้อนนะคะจนแบบ อิ่มมากๆเลยเลี้ยงดีนะคะตัวนี้จะตาดำนะคะเห็นไหม ตัวนี้ตาดำนะ เราลุ้นสีกันถ้าเป็นตาดำเราจะมาลุ้นสีกันนะคะว่าเขาจะมีสีแบบไหนอ่ะตัวนี้นะคะ มาดูตัวนี้ มาลุกมา ไม่กล้าจับแรงหรือหูดูแม่สิ ดูแม่เขาป้อนดีมากๆนะคะเมื่อกี้แม่ดุมากโอ๊ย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 ติดมือติดติดอ่ะตัวนี้นะคะอ่ะเข้าไปดูอย่างนี้ดีกว่า เขาจะตาแดงเหมือนกันแต่ว่าเรามาลุ้นว่าเขาจะมาแฝดมีสีเหลืองไหมหรือว่าเขาจะเป็นขาวล้วนนะคะคือเขามียีนของขาวล้วนด้วยนะคะสำหรับ พวกนี้พวกคอกนี้นะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นสีกันนะสำหรับ2ตัวนี้ว่าเขาจะเป็นสีอะไรแต่ที่แน่ๆนะคะสองตัวนี้เหลืองแน่ๆเหลืองตาแดงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันในคลิปหน้านะคะว่า เด็กๆของเราจะมีสีอะไรกันบ้างเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ